อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
จากคนชำแหละเนื้อสู่นักรบลิซานโด มาร์ติเนส การเข้ามาของลิซานโด มาร์ติเนสลูกน้องเก่าของเอริกเทนฮากในราคา 57 ล้านปอนด์ที่แมนยูไนเต็ดจะให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเพื่อนำมาร่วมงานกันอีกครั้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด กำลังตอบแทนความเชื่อมั่นของผู้จัดการทีมและลบคำสบประมาทของนักวิจารณ์ทั้งหลาย แน่นอนเขาต้องเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากกูรูฟุตบอลมากมายด้วยส่วนสูงที่เล็กกว่าบรรดากองหลังในพรีเมียร์ลีกที่ถูกตั้งคำถามว่าจะเอาตัวรอดในลีกที่โหดหินอย่างพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ และภาพที่ปรากฏชัดก็เกิดขึ้นใน 2 เกมแรกในเกมพบกับไบรตันและการออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด โดยที่เห็นคือคู่แข่งทั้งสองทีมจะเอากองหน้าตัวใหญ่เข้ามาประกบและพยายามโยนบอลยาวใส่เล่นงานจุดอ่อนจากเขา ผลลัพธ์คือทีมพ่ายแพ้จมอันดับสุดท้ายของตารางทำให้บรรดานักวิจารณ์ยิ่งตอกย้ำความคิดเห็นของพวกเขาว่ามาร์ติเนสน่าจะสอบตกและไม่มีทางรับมือกับการเล่นที่พรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอน เมื่อการพ่ายแพ้ย่อยยับขนาดนี้ผู้จัดการทีมอย่างเทนฮากจึงต้องทำอะไรสักอย่าง มีรายงานออกมาว่าหลังเกมพ่ายเบรนท์ฟอร์ดเขาตัดวันหยุดของนักเตะและลงโทษให้วิ่งตามระยะทางที่น้อยกว่าคู่แข่งและตัวเขาก็ลงไปวิ่งด้วยเหมือนเป็นการสร้างสปิริตในทีมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเกมพบกับลิเวอร์พูลในนัดที่ 3 ของฤดูกาล เมื่อกุนซือพบส่วนผสมที่ลงตัวคือการจับวารานยืนคู่กับมาร์ติเนส ทางฝั่งซ้ายเป็นไทเลมาเลเซียฝั่งขวาเป็นดิโกดาโลทำให้เกมรับของแมนยูดูมีความเสถียรมากขึ้นและนิ่งทำให้เกมรุกสามารถทำเกมได้อย่างไหลลื่นโดยมีทีมหลังบ้านของพวกเขาทั้ง 4 คนที่สามารถไว้ใจได้ ตลอด 4 เกมที่พบกับลิเวอร์พูล เซาท์แฮมป์ตัน เลสเตอร์และอาร์เซนอล แมนยูไนเต็ดเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด และแผงหลังชุดนี้ก็ประจำคานครบทั้ง 4 นัดด้วยการสื่อสารที่ดีและภาษากายที่พวกเขาแสดงออกมาทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น ลิซานโด มาร์ติเนสเข้าสกัดดุดันเพื่อกดดันคู่แข่ง ที่เห็นชัดๆก็คือการกระแทกใส่โมเมดซาร่าและกาเบรียลเคซุสที่ทำให้ดาวเตะบราซิเลียนฟิลขาดเล่นนอกเกมใส่แต่มาร์ติเนสก็ไม่ไหวหวั่นและเล่นไปตามเกม เมื่อความมั่นใจมากขึ้นการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้กำลังใจกันและกันในเวลาที่อาจจะมีช็อตผิดพลาดหรือการเข้าสกัดช็อตสวยๆของเพื่อนร่วมทีมเขาจะเข้าไปสาใจกับเพื่อนร่วมทีมปรบมือให้เสมอเราแทบไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้เมื่อฤดูกาลก่อนบวกกับการสื่อสารที่ดีของบรรดาผู้เล่น ดาโลเปิดเผยว่าเขาใช้ภาษาสเปนและโปรตุเกสสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมทั้งกับมาร์ติเนสและแอนโทนีทำให้ผลงานในการเล่นดูมีทรงบอลแห่งชัยชนะมากขึ้น น้อยแต่มากและมีประสิทธิภาพ แม้จะเป็น 6 เกมเท่านั้นอาจยังพิสูจน์อะไรมากไม่ได้ว่าเขาล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่มาร์ติเนสแสดงออกมาก็คือจิตวิทยาที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมมั่นใจในตัวเขาและ passion ของเจ้าตัวก็ทำให้แฟนบอลของทัพปีศาจแดงยอมรับอาจจะรวมไปถึงว่าที่กัปตันทีมของปีศาจแดงในอนาคตก็เป็นได้ เผยแมนยูเคยเล็งพอตเตอร์เป็นกุนซือก่อนตั้งเทนฮากเหตุขาดหนึ่งคุณสมบัติ สื่อดังเผยกุนซือเชลซีคนใหม่เคยเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สุดท้ายก็ยังไม่โดนใจแม้พาไบรตันบินสูงในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เดลิเมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าแกรมพอตเตอร์กุนซือมือทองที่เพิ่งอำลาไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเพื่อมารับงานกับเชลซี ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แทนที่โทมัสทูเคิลที่เพิ่งโดนปลดออกจากตำแหน่งเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เคยได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งกำลังหาผู้จัดการทีมมาแทนที่โอเลกุน่าโซชาในเดือนพฤศจิกายน รวมถึงราฟ รังนิกที่เข้ามาขัดตาทัพชั่วคราว แหล่งข่าวระบุว่าแมนยูได้ใส่ชื่อของแกรแฮมพอตเตอร์ไว้เป็นหนึ่งในรายชื่อที่จะพิจารณา สำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วย แต่สุดท้ายก็ต้องปัดตกไป เนื่องจากกุซือวัย 47 ปี ยังไม่เคยมีประสบการณ์การทำงานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รวมถึงฟุตบอลถ้วยสโมสรยุโรปมาก่อน โดยเจ้าตัวเคยคุมออสเตอร์ซุนในลีกสวีเดน และสวอนซีซิตี้กับไบรตันในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตัดสินใจเลือกเอริกเทนฮากที่เคยพาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ทีมดังในศึกเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ เข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2018 ถึง 2019 มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อจากราฟ รังนิกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา แม้ว่าจะไม่เคยผ่านงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาก่อนก็ตาม สื่อในอังกฤษเชื่ออารอน วานบิสซาก้าแบ็คขวาค่าตัวแพงได้หมดอนาคตในการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสในเกมยูโรปาลีกเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา ดาวเตะวัย 24 ย้ายจากคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์เมื่อ 2 ปีก่อน และยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของโอเลกุนาโซชาได้อย่างต่อเนื่อง แต่หลังจากเอริกเทนฮากได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้เขาต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองตั้งแต่เปิดฤดูกาลใหม่เป็นต้นมา รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่ากุนซือชาวดัตช์ตั้งใจจะตัดชื่อของวานบิสซาก้าออกจากทีม เนื่องจากไม่อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของเขา ทำให้เจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก 6 นัดที่ผ่านมาด้วย อย่างไรก็ตามเป็นที่แน่ชัดแล้วว่านักเตะลูกครึ่งอังกฤษคองโกผู้นี้แทบจะหมดอนาคตกับแมนยูไนเต็ดไปแล้ว เนื่องจากในเกมยูโรปาลีกแข้งรายนี้ก็ไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่น แม้จะมีชื่อเป็นตัวสำรองก็ตาม เกมดังกล่าวเทนฮากส่งดาโลลงเป็นตัวจริงแทนในตำแหน่งแบ็คขวา แต่ก็เปลี่ยนเอาลิซานโด มาร์ติเนสลงสนามแทนในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของดาวเตะอาร์เจนตินแต่อย่างใด ขณะที่วานบิสซาก้าซึ่งเคยเล่นในตำแหน่งนี้กลับไม่ได้รับโอกาส สื่อในอังกฤษมองว่าการกระทำเช่นนี้ ถือเป็นสัญญาณที่สื่อไปยังฟูลแบ็กวัย 24 ว่าเขาต้องรีบหาทางย้ายทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ แม้จะพ่ายกับเรอัลโซเซดัดเป็นนัดแรกในศึกยูโรปาลีก แต่ก่อนหน้านี้แมนยูก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีก เก็บชัยชนะ 4 นัดรวด และมีแต้มห่างจากจ่าฝูงเพียง 3 คะแนนเท่านั้น คริสเตียโน โรนัลโด ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกส ออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียส่วนตัว เพื่อร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งอังกฤษที่เสด็จสวรรคต สิริพระชนมพรรษา 96 พรรษา เมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา หลังจากครองราชย์มาอย่างยาวนาน 70 ปี โรนัลโดระบุว่าแม้ตัวเขาจะย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับแมนยูรวม 2 ช่วงเป็นระยะเวลา 8 ปี แต่ก็สัมผัสได้ถึงความรักที่ประชาชนชาวเมืองผู้ดีมีต่อควีนอลิซาเบธที่ 2 ผมระบุว่านี่คือความสูญเสียครั้งใหญ่ 7 ปีในอาชีพค้าแข้งของผมที่ได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีก ทำให้ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 8 ของผมในอังกฤษ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมรู้สึกถึงความรักอันยิ่งใหญ่และเป็นนิรันดร์ของสหราชอาณาจักรที่มีต่อราชินี ซึ่งสมเด็จพระราชินีนาถทรงมีความสำคัญ และจะสถิตอยู่ในใจของชาวอังกฤษตลอดไป ผมขอถวายความเคารพนี้แด่สมเด็จพระราชินีนาถและขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียที่ไม่อาจทดแทนได้สำหรับประเทศที่ผมสามารถเรียกได้ว่าเป็นบ้านอีกหนึ่งหลัง ขอน้อมถวายความคิดคำหนึ่งและคำอธิษฐานของผมแด่ราชวงศ์อังกฤษมาณที่นี้ด้วย ทั้งนี้โรนัลโดและแมนยูจะหยุดพักการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ หลังพรีเมียร์ลีกประกาศเลื่อนการแข่งขันนัดที่ 7 ของฤดูกาลระหว่างวันที่ 10-12 กันยา เพื่อไว้อาลัยแด่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเผย ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงหน้าร้อนปีนี้มีเงินสะพัดมากถึง 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ตลาดซื้อขายนักเตะส่วนใหญ่ในยุโรปปิดตัวไปแล้ว โดยจำนวนเงินดังกล่าวเป็นการประเมินมูลค่านับตั้งแต่ 1 มิถุนาถึง 1 กันยาปี 2022 แถลงการระบุต่อไปว่าการซื้อขายนักเตะอาชีพช่วงหน้าร้อนปีนี้มีทั้งสิ้น 9,717 ราย หรือคิดเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นมามากถึง 16.2% เมื่อเทียบจากตลาดเมื่อปี 2021 และยังเป็นสถิติใหม่ของการซื้อขายผู้เล่น ทั้งนี้เงินจำนวน 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐถูกจ่ายออกไปในการซื้อขาย หากเทียบกับหน้าร้อนปีที่ผ่านมาเป็นเงินที่เพิ่มกว่า 29.7% หากแบ่งเป็นภูมิภาค ยุโรปใช้ไป 4.7 พันล้านเหรียญ ซึ่งลีกอังกฤษใช้จ่ายมากที่สุดที่ 1.8 พันล้านเหรียญ ตามด้วยอิตาลี 548.8 ล้านเหรียญ สเปน 479.9 ล้านเหรียญ ฝรั่งเศส 470 ล้านเหรียญ และเยอรมนี 460 ล้านเหรียญ